สวัสดีครับทุกคนครับ และมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ผมอาจารย์ซุปครับ ผู้ให้คำปรึกษาอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรครับ และปัจจุบันผมมีอุปกรณ์หลากหลายมาก ๆ ที่จะมาตอบโจทย์ให้พวกคุณในการออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรครับ และคลิปนี้ครับผมจะพาคุณมารีวิว อุปกรณ์รางไฟ ห้า รูปแบบพร้อมกับ หนึ่ง ราวแขวนเสื้อที่มันเวอร์วังอลังการมากครับ มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปครับ แต่ก่อนจะไปดูรางทั้งหมดครับที่มันเวอร์วังนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรางทั้งหมดที่มันจะเวอร์วังและคุณจะได้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับ แต่ก่อนนั้นผมขอดับไฟก่อนนะครับ เราดับไฟง่ายๆครับ ดับไฟก่อนนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงรางผมขออนุญาตรีวิวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันเป็นเซ็นเซอร์ไร้สายสามารถใช้มือโบกไฟติดค่อยๆติด มือโบกไฟค่อยๆดับ และในเวลาเดียวกันครับ มันยังเป็นอีกสองฟังก์ชันก็คือหน้าบานนะครับ เป็นทั้งหน้าบานข้างเดียวก็ได้ เปิดดับ เปิดติด ค่อยๆติด ค่อยๆดับ หรือคุณไปติดไว้ตรงกลางตู้ครับ เป็นเปิดบานขวาไฟก็ติดนะครับ เปิดบานซ้ายไฟก็ค่อยๆติด เปิดสองบานไฟก็ติด และปิดไฟจะค่อยๆดับนะครับ นี่คือความอัจฉริยะของเซ็นเซอร์ตัวนี้ ใครอยากจะรีวิว demo มาหาผมที่โชว์รูมได้ หรือให้ผมไปหาบอกกันได้เลยนะครับ อ่างั้นผมปิดไฟก่อนนะครับ ปิดไฟก่อน เปลี่ยนสวิตช์เป็นมือโบกครับ ดับไฟครับ ดับไฟ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ทีนี้ผมจะรีวิวให้ทุกคนฟังในแต่ละรุ่นเลยนะครับ มารุ่นแรกก่อนนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเป็นราง slim ครับ เซาะร่องแค่ สิบคูณสิบ นะครับ เซาะร่องแค่ สิบคูณสิบ พอนะครับ คุณก็จะสามารถได้รางที่เวอร์วังแบบนี้ครับ ทำสีมาแล้วนะครับ ปัจจุบันมี สอง แสงคือ สามพัน เค แสง warm และ สี่พัน เค แสง cool ครับ คุณก็จะได้แสงที่มันเวอร์วังแบบนี้ครับ และแสงก็จะเต็มรางแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดีไหมครับ ต่อไปครับก็จะเป็นรุ่นที่โปรไฟล์เท่ากันครับ แต่ว่าราง แต่ว่าฝาครับโดนดีไซน์ให้มันหักแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะใช้รางที่มันฝังหรือลอยก็ตาม แต่ต้องการหักแสง คุณไม่จำเป็นจะต้องเสาะร่องที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ก็ใช้ร่องเท่าเดิม และแสงก็จะออกมาสวยเวอร์วังแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็หักเข้าไปในจุดที่เราต้องการนะครับ ต่อไปเรามาดูรางรุ่นที่สามครับ รุ่นที่สามเป็นรุ่นที่เราสามารถนำไปเกาะอยู่ที่ชั้นโชว์ด้านหลัง ด้านข้างแนวดิ่งแนวนอนได้หมดเลย แล้วคุณก็จะได้ไฟออกบนออกล่างแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าไฟจะออกทั้งบนและทั้งล่างนะครับ คุณก็จะได้ไฟในชั้นโชว์ที่มันสวยงามแล้วก็เวอร์วังนะครับ โอเค สิ่งที่อยากจะ present อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวรางก็คือตัวสายไฟตัวนี้นั่นเองนะครับ เราใช้ระบบที่เราเรียกว่าคลิปล็อกนะครับ ไม่ต้องบัดกรีเห็นไหมครับ แค่ถอดนะครับ แค่ถอดเพียงเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ใช้ end cap เป็นตัว บล็อกของมันนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เกี้ยว เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมเปิดไฟนะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บติดเห็นไหมครับ และไฟเต็มหลอดนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูรุ่นที่สี่บ้าง เป็นรางที่เราเอาไว้หนีบกระจกครับ สามารถหนีบกระจกได้ หกถึงแปด มิล ดีไหมครับ แสงจะออกทั้งสามด้าน ถ้าคุณเอากระจกเสียบเข้าไป แสงก็จะออกบนออกล่างนะครับ สวยงามมากทั้ง warm ทั้ง cool นะครับ แข็งแรงสวยงามรางเป็นสีเทา เดี๋ยวก็จะมีรางที่เป็นสี champagne gold และ rose gold เข้ามาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ present ตัวเซ็นเซอร์เมื่อกี้นะครับ เซ็นเซอร์เมื่อกี้นอกจากไร้สายแล้วเนี่ย มันสามารถหรี่ได้ กดหนึ่งครั้งครับ หนึ่งครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดหนึ่งครั้งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ กดอีกหนึ่งครั้งดับนะครับ กดหนึ่งครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดหนึ่งครั้งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณจะกดค้างก็ได้นะครับ คุณกดค้างคุณสามารถหรี่ไฟได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะจำแสงเดิมครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อไฟหลากหลายสเปคอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวนี้ยังมีความอัจฉริยะอีกเยอะ ถ้าใครอยากทราบติดต่อผมเข้ามานะครับ อ่า เราเปิดไฟให้มันสว่างหน่อย จะได้สวยงามนะครับ โอเค ต่อไปมาดูรางรุ่นต่อไปครับ เป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นที่เราเอาไปเกาะไว้หน้าแผ่นชั้นเลย ดีไหมครับ เกาะไว้หน้าแผ่นชั้นเลยสำหรับไม้หนา สิบแปด พอคุณเกาะเข้าไปแสงก็จะส่องเข้าไปในชั้นโชว์ เห็นไหมครับ ส่องเข้าไป ตัวนี้มีรุ่นแสง cool อย่างเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกแสง warm เข้ามาด้วยนะครับ สามแสง สามแสง มีรุ่นที่เป็นไฟสามแสงในเม็ดเดียวในไฟ LED STRIPLIGHT เส้นเดียวด้วยนะครับ นี่เป็นความอัจฉริยะที่ผมจะเอาเข้ามาต่อเนื่องให้พวกคุณนะครับ เกาะไม้ไฟส่องเข้าไปข้างใต้เห็นไหมครับ ดีไหมครับ และตัวสุดท้ายครับที่อยากจะโชว์พวกคุณก็คือราวแขวนเสื้อตัวนี้ครับ คุณดูความสวยงามของมันนะครับ นี่คือราวแขวนที่ยาว สาม เมตร คุณตัดตรงไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้เอาแสง cool มาอย่างเดียว เดี๋ยวกำลังเอาแสง warm เข้ามา และความอัจฉริยะนอกจากมันเป็นราวที่สวยแล้วเนี่ย มียางกันลื่นนะครับ คุณแขวนเสื้อเนี่ย แสงก็จะส่องไปที่หลังตู้นะครับ จะไม่เข้าตาคุณ และคุณมาดูฝั่งนี้ครับ นี่คือความอัจฉริยะของมันครับ ถ้าคุณไม่ต้องการเซ็นเซอร์ คุณถอดเซ็นเซอร์ออก เห็นไหมครับ แล้วคุณก็ใส่หูแขวนแค่นั้นเอง แล้วคุณก็เดินระบบไฟของคุณปกติ แต่ถ้าคุณต้องการเซ็นเซอร์ เรามี Body Temp Motion Sensor ครับ ที่สามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เสียบปั๊บคุณก็จะได้ตัว Body Temp Motion Sensor แล้ว แล้วหูมันสวยมากครับ หูมันจะเอียงเข้ามาแล้วสามารถยึดบนก็ได้ หรือคุณจะยึดข้างก็ได้ครับ ฝามันเปิดได้ แล้วคุณก็ยึดข้างเข้าไปนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ดูแสงก็จะหักเข้าไปในตู้นะครับ และที่สำคัญคือมันจะอ่านความเคลื่อนไหวของคนที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้หันออกไปที่หน้าตู้แล้วดูสิครับ เขาทำแบบสวยงามมากนะครับ ไฟก็สวยงามเต็มเส้นนะครับ และนี่คือความอัจฉริยะของไฟ LED ของ FurnitureLighting ผมพยายามหาสินค้ามาให้คุณตอบโจทย์ทั้งดีไซเนอร์และผู้รับเหมาติดตั้งนะครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหมวดหมู่ของรางพร้อมไฟ LED ซี แอล บี หรือที่เราเรียกว่า Circuit on Board แต่ทั้งหมดที่คุณเห็นราคาจับต้องได้นะครับ คุณทักผมเข้ามาก่อน เดี๋ยวมาคุยกันว่าราคาแต่ละรุ่นเท่าไหร่ แต่ผมกล้าฟันธงตรงนี้เลยครับ อาจารย์ธง อ่า ไม่ใช่อาจารย์ธง อาจารย์ซุปฟันธงครับ ว่า ห้า ปีจากประสบการณ์ที่ผ่านมากับสินค้าที่เลือกมาให้คุณเนี่ย เป็นอะไรที่จับต้องได้ และมันตอบโจทย์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ และมันยังสามารถจบงานสถาปัตย์ให้กับบ้านให้กับที่พักอาศัยของคุณได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มีเพื่อนแนะนำเพื่อน มีผู้รับเหมาแนะนำผู้รับเหมา มีดีไซเนอร์แนะนำดีไซเนอร์ มี Developer แนะนำ Developer ให้อาจารย์ซุปด้วยนะครับ และมีปัญหาอะไรไม่ต้องซื้อไม่ต้องขาย ทักเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับ และเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ